เสาหินตั้งที่แขวงหัวพัน ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ปรากฏว่ามีเสาหินตั้งจำนวนมากตามสายภูสันกองพัน เมืองหัวเมือง แขวงหัวพัน เช่นที่เนินสันกองพัน เขตบ้านนาคำไปบ้านป่าช้า และที่เมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทร์ ก็มีเสาหินตั้งลักษณะเดียวกันนี้ บรรดาเสาหินตั้งเหล่านี้คือร่องรอยการดำรงชีวิตทางสังคม ของคนลาวโบราณในอดีต ซึ่งมีความก้าวหน้าทางอารยธรรมต่อเนื่องกันมา จากยุคหินกลาง สู่ยุคหินใหม่ ยุคโลหะ และยุคก่อนประวัติศาสตร์ บรรดาเสาหินตั้งดังกล่าว ตั้งอยู่ตามสายภู หรือเทือกเขาหลายสาย ต่อจากสายภูเลย แขวงหัวพัน ลงมาทางใต้ ถึงเขตผาเจ้า เมืองกาสี และผาหอม เมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทร์ บรรดาสายภูดังกล่าว ล้วนมีร่องรอยการดำรงคงตัวอยู่ของบรรพบุรุษชนชาติลาว ที่สืบเชื้อสายมาจากมนุษย์แห่งสายภูเลย นักวิชาการด้านโบราณคดี ประมาณอายุของเสาหินตั้ง ที่เนินสันกองพันและเขตบ้านนาคำ บ้านป่าช้า เมืองหัวเมือง แขวงหัวพัน ว่ามีอายุประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปี แสดงให้เห็นความเจริญก้าวหน้าของบรรพบุรุษลาวในช่วงดังกล่าว ที่เริ่มจากการใช้แท่งหินธรรมชาติ มาสู่การใช้แท่งหินดัดแปลงในยุคเหล็ก เสาหินตั้งที่คนโบราณสร้างไว้ในดินแดนสปป.ลาวในปัจจุบันนี้ พบเห็นได้หลายแห่ง เช่น สายภูสันกองพัน หอผีหลวงเมืองวังเวียง ประตูทางเข้าพระธาตุหลวงด้านทิศใต้นครเวียงจันทร์ จุดประสงค์ของการสร้างเสาหินตั้ง คือการปฏิบัติฮีตคองประเพณี เกี่ยวกับการฝังกระดูกคนตาย อิงตามการสำรวจของนางมาเดแลนโกลานี นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส ในต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ทำให้ทราบว่าเสาหินตั้งที่เมืองหัวเมืองแขวงหัวพันนั้น สร้างขึ้นเพื่อประกอบพิธีฝังกระดูกคนตาย ซึ่งเป็นการฝังศพขั้นที่สอง ภายหลังได้ประกอบพิธีกรรมขั้นที่หนึ่ง คือเผาศพแล้วนำกระดูกมาเก็บรักษาไว้ในโพรงดิน ซึ่งทำเป็นหลุมอยู่รอบๆหินตั้งนั้น การสำรวจขุดค้นศึกษาของนางมาเดแลนโกลานี ทำให้ทราบว่า มีหลุมดินลักษณะคล้ายคลึงกันหลายหลุมอยู่รอบๆเสาหินตั้งนั้น โดยขุดเป็นหลุมลงไปในแนวตั้ง แล้วจึงทำให้เป็นโพรงอยู่ล่างสุดของหลุม เพื่อเป็นที่เก็บรักษากระดูก และวัตถุสิ่งของจำพวกเครื่องใช้สอย เครื่องแต่งกายต่างๆ ซึ่งเป็นเครื่องของสังเวยทานอุทิศให้แก่ผู้ตาย ที่ปากหลุมมีแผ่นหินขนาดใหญ่ปิดไว้ การสร้างเสาหินตั้งที่พระธาตุหลวงในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนั้น เห็นว่าเป็นการปฏิบัติตามฮีตคองของคนลาวโบราณ ในการประดิษฐานอัฐิธาตุฝังกระดูกของบุคคลสำคัญ ที่สังคมยอมรับนับถือ ว่าเป็นบุคคลดีเด่นมีคุณงามความดีต่อสังคมต่อประเทศชาติ พระธาตุหลวงเป็นพระธาตุเจดีย์ที่สร้างขึ้น สำหรับบรรจุอัฐิธาตุของพระพุทธเจ้า ศาสดาเอกของโลก อริยบุคคลที่ชาวลาวเคารพนับถือ เป็นผู้ให้กำเนิดพระพุทธศาสนา จึงปักเสาหินให้ปรากฏเป็นสัญลักษณ์ การปักเสาหินตั้งนี้มีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าจันทบุรีประสิทธิศักดิ์ กษัตริย์องค์แรกแห่งนครเวียงจันทร์ ซึ่งประดิษฐานอัฐิธาตุของพระอรหันต์เจ้า เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่สาม หรือประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ปีมาแล้ว มีตำนานกล่าวว่า ภายหลังพระเจ้าจันทบุรีประสิทธิศักดิ์ ท้าวบุรีจันทร์ ได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองเวียงจันทร์แล้ว ในเบื้องต้นพระองค์ได้สร้างวัดขึ้นแห่งหนึ่ง เรียกว่าวัดอ้วยลุ่ย และสร้างวิหารขึ้นสองแห่ง คือที่ป่าใต้แห่งหนึ่ง ที่ป่าเหนือแห่งหนึ่ง สำหรับพระอรหันต์สององค์ใช้เป็นที่พำนัก ทำวัดปฏิบัติธรรม ต่อมาพระมหาพุทธวงศา ได้อัญเชิญอัฐิธาตุของพระอรหันต์ไปประดิษฐานไว้ที่วัดป่ามหาพุทธวงศ์ ซึ่งเชื่อกันว่าคือวัดมหาพุทธวงศาโศกป่าหลวงในปัจจุบันนั่นเอง การประดิษฐานอัฐิธาตุของพระอรหันต์มีวิธีปฏิบัติดังนี้ ขุดดินเป็นหลุมลึกห้าวา กว้างด้านละสามวา ก่อด้วยดินจี่ เป็นรูปปราสาท เรียงแผ่นเงินปูรอง แล้วบรรจุอัฐิธาตุไว้ ถมด้วยหินหมากคอม ตำให้แน่น หลังจากนั้นจึงนำหินศิลาฝังหมายไว้ หินศิลานั้นสูงสามวา กว้างหนึ่งวา หินศิลาซึ่งมีขนาดความสูงสามวากว้างหนึ่งวา ที่ฝังปักหมายไว้ที่หลุมฝังอัฐิของพระอรหันต์นั้น ก็คือประเพณีการปักเสาหินตั้งนั่นเอง ในเวลาต่อมาไม่นานพระเจ้าจันทบุรีประสิทธิศักดิ์ทรงสร้างพระธาตุหลวงองค์แรกขึ้นเพื่อบรรจุอัฐิธาตุของพระพุทธเจ้า เข้าใจว่าได้มีการปักเสาหินตั้งไว้เช่นเดียวกัน กาลเวลาผ่านมาถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้า พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชดำริให้สร้างพระธาตุหลวงองค์ใหม่ ก่อครอบองค์เดิม จึงได้ทำการปักเสาหินตั้งไว้สองเสา เสาหินตั้งสองเสานี้อาจเป็นของสร้างขึ้นมาใหม่ หรือว่าเป็นของเดิมที่พระเจ้าจันทบุรีประสิทธิศักดิ์สร้างไว้ในกาลก่อนนั้น ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ไม่ว่าจะพิสูจน์ได้หรือไม่ก็ตาม เสาหินตั้งที่พระธาตุหลวงนี้ ได้บ่งบอกร่องรอยการประกอบพิธีกรรมของคนลาวโบราณ เกี่ยวกับการประดิษฐานอัฐิธาตุของบุคคลสำคัญของชาติไว้แก่ชนรุ่นหลัง ในปัจจุบัน คนลาวได้เปลี่ยนความนิยมจากการปักเสาหินตั้ง และการสร้างไหหินมาเป็นสร้างท่าเจดีย์เพื่อบรรจุอัฐิแทน ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงมีเสาหินตั้งจำนวนมากมาย รูปร่างลักษณะแตกต่างกันไปหลายรูปแบบ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า สังคมลาวโบราณผ่านการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องยาวนาน มีการสร้างเสาหินตั้งจากการใช้แท่งหินธรรมชาติ ก้าวมาสู่การสร้างเสาหินตั้งที่มีการพัฒนารูปแบบไป ตามทัศนคติของคนในสังคม ซึ่งมีลัทธิความเชื่อแตกต่างกันไป ประเพณีการสร้างเสาหินตั้งของคนลาวโบราณ มีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง และแผ่ขยายไปตามสายภูต่างๆ จากสายภูเลยลงมาทางทิศใต้ จากแขวงหัวพันถึงแขวงเวียงจันทร์ ข้ามแม่น้ำโขงไปสู่ภาคอีสานของประเทศไทย หนังสือแอ่งอารยธรรมอีสาน ซึ่งเขียนโดยศรีศักดิ์วัลลิโภดม ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประเพณีการสร้างเสาหินตั้งแถบภาคอีสานของประเทศไทยไว้มากพอสมควร ในหนังสือดังกล่าวชี้ให้เห็นว่ามีเสาหินตั้งจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วภาคอีสาน ทั้งในเขตภูดอยและเขตพื้นราบ ในดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ตามสายภูต่างๆ ปรากฏว่ามีเสาหินตั้งแบบเสาหินธรรมชาติ และคล้ายคลึงกับเสาหินตั้งที่อยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงเป็นจำนวนมาก เช่น เสาหินตั้งที่บ้านตะโนด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เสาหินตั้งที่บ้านเมืองเก่า อำเภอเมือง เสาหินตั้งที่บ้านโนนค้อง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เสาหินตั้งที่วัดภูเขาพุทธนิมิตร บ้านโศกทราย อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ประเพณีการสร้างเสาหินตั้งนี้ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมานาน และแพร่หลายไปอย่างกว้างขวางในหลายชุมชนลาวโบราณ เริ่มจากการใช้เสาหินธรรมชาติ มาเป็นใช้เสาหินดัดแปลงไปตามทัศนคติความเชื่อของคนแต่ละยุคสมัย บรรดาเสาหินตั้งธรรมชาติดังกล่าว เป็นหลักฐานเกี่ยวกับการดำรงคงตัวอยู่ของคนลาวโบราณ ซึ่งได้วิวัฒน์พัฒนามาจากมนุษย์ที่อยู่ภูเลยเมื่อหลายพันปีก่อน ผ่านยุคหินกลาง ก้าวเข้าสู่ยุคหินใหม่ สู่ยุคโลหะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และต่อต่อมาจนถึงยุคปัจจุบัน การดำรงคงตัวอยู่ของสังคมคนลาวโบราณ อาจจำแนกออกตามความแตกต่างของภูมิพื้นที่การอยู่อาศัย คือพวกที่อาศัยอยู่ตามสายภูต่างๆ ซึ่งเป็นเขตภูดอย ดำรงชีวิตอยู่แบบธรรมชาติ ด้วยการหาของป่าและล่าสัตว์เป็นส่วนใหญ่ การประดิษฐ์สร้างเครื่องใช้สอยต่างๆส่วนใหญ่ ก็ได้นำวัสดุที่มีอยู่ตามสายภูต่างๆ เช่น ท่อนหินธรรมชาติสำหรับผลิตเสาหินตั้ง ในบางแห่งบางระยะเวลา ก็มีการดัดแปลงตกแต่งหินธรรมชาติ ให้มีรูปร่างลักษณะที่งดงาม อีกพวกหนึ่งคือพวกที่ย้ายจากเขตภูดอย ไปตั้งถิ่นฐานอยู่เขตพื้นราบ เช่น เขตทุ่งภูเพียงเชียงขวาง เขตที่ราบสูงโคราช ได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ หัตถกรรม อุตสาหกรรม ประเภทการปั้นหม้อหล่อไห และเครื่องใช้ดินเผา การหล่อโลหะ ประเพณีการสร้างเสาหินตั้งดังได้กล่าวมานี้ เป็นฮีตคองประเพณีอันเก่าแก่ของชนชาติลาว ซึ่งก่อตัวขึ้นเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้ว เข้าใจว่าก่อตัวขึ้นณสายภูสันกองพัน แขวงหัวพัน ใกล้ๆสายภูเลย ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดบรรพบุรุษของชนชาติลาว ก่อนแผ่ผายกระจายไปสู่ท้องถิ่นต่างๆ เป็นต้นว่าสายภูต่างๆที่อยู่ใกล้สายภูเลย เชื่อมต่อกับสายภูอื่นๆทางทิศใต้ เช่น สายภูคูน สายภูพนัง แล้วข้ามแม่น้ำโขงไปเชื่อมต่อสายภูพาน สายภูพระบาท สายภูเพชรบูรณ์ และสายภูอื่นๆในเขตที่ราบสูงโคราช ประเพณีการสร้างเสาหินตั้งนี้ ได้เปลี่ยนรูปมาเป็นการสร้างไหหิน สำหรับชนที่อาศัยอยู่ในเขตทุ่งเพียงเชียงขวาง และได้เปลี่ยนมาเป็นการสร้างไหดินเผา สำหรับชนที่อาศัยอยู่ในเขตที่ราบสูงโคราช เช่นไหดินเผาบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี ไหดินเผาโนนนกทา บ้านนาดี จังหวัดขอนแก่น พร้อมๆกับการสร้างไหดินเผานี้ การสร้างเสาหินตั้งก็ยังสืบต่อปฏิบัติกันอยู่ แต่ได้เปลี่ยนรูปไปจากเดิม คือเปลี่ยนจากการใช้เสาหินธรรมชาติที่ไม่มีการดัดแปลงใดๆ เป็นการดัดแปลงให้เสาหินมีลักษณะที่ประณีตสวยงามขึ้น เสาหินตั้งซึ่งดัดแปลงนี้มีกระจายอยู่ทั่วไป ในชุมชนลาวโบราณ ตลอดสองฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นดินแดนของอาณาจักรลาวโคตรบูรณ์ในอดีต การสร้างเสาหินตั้งดังกล่าวนี้คือเอกลักษณ์เฉพาะของชนชาติลาวโบราณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวลาว ในอาณาจักรลาวโคตรบูรณ์ ซึ่งตั้งอาณาจักรของตนขึ้นคุ้มครองดินแดนสองฝั่งแม่น้ำโขงในเขตที่ราบสูงโคราชมายาวนาน ตั้งแต่เมื่อประมาณ หนึ่งพัน ถึง หกร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ไหหินที่ทุ่งไหหินแขวงเชียงขวาง เป็นอีกหนึ่งร่องรอยทางประวัติศาสตร์ของคนลาวโบราณ แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการด้านอารยธรรมของคนลาวโบราณ ซึ่งมีลักษณะต่อเนื่อง ไหหินคือประเพณีการประกอบพิธีกรรม เกี่ยวกับการฝังกระดูก ฝังศพคนตายครั้งที่สอง ในอดีตกาลเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ปีหรือมากกว่านั้น คนลาวโบราณที่ย้ายจากเขตภูดอยลงมาตั้งถิ่นฐานถาวร อยู่ในเขตทุ่งเพียง หรือพื้นที่ราบ ได้เปลี่ยนแปลงแบบ วิธีการทำพิธีกรรมเกี่ยวกับการฝังศพ จากการสร้างเสาหินตั้งแบบใช้แท่งหินธรรมชาติ มาเป็นสร้างไหหิน ด้วยการขุดเจาะตัดเอาก้อนหินธรรมชาติขนาดใหญ่จากภูเขา มาประดิษฐ์สร้างเป็นไหหินขนาดใหญ่ เพื่อบรรจุเครื่องสังเวยหรือสิ่งของทานอุทิศ ส่งไปให้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ประเพณีการสร้างไหหินดังกล่าว เป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์ ที่ชี้ให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าของคนลาวโบราณในยุคโลหะ ที่รู้จักวิธีการประดิษฐ์เครื่องมือจากโลหะ โดยเฉพาะโลหะที่เป็นเหล็ก เมื่อประมาณ สามพัน ปีมานี้ เพื่อใช้ขุดเจาะตัดหินธรรมชาติ ประดิษฐ์สร้างให้เป็นไหหินขนาดใหญ่ และมีความงดงาม ไหหินที่ทุ่งไหหินแขวงเชียงขวาง บางลูกมีความสูงมากกว่า สาม เมตร บางลูกมีน้ำหนักมากกว่า สิบห้า ตัน สถานที่ขุดเจาะเอาหินมาประดิษฐ์สร้างเป็นไหหินนั้น อยู่ห่างไกลจากที่ตั้งไหหิน ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีฝังศพ ประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตร ระยะทางจะใกล้หรือไกลนั้นขึ้นอยู่กับจุดที่ตั้งของสายภูหินทราย และสถานที่ประกอบพิธีกรรมการฝังศพ จากการสำรวจข้อมูลเบื้องต้น ทำให้ทราบว่าทั่วทุ่งภูเพียงเชียงขวาง หรือตามที่รู้กันว่าทุ่งไหหินนั้น มีไหหินอยู่ประมาณ หกสิบ จุด คาดคะเนจำนวนไหหินรวมทั้งหมด คิดว่าไม่ต่ำกว่าพันลูก ระยะที่ผ่านมาได้มีการสำรวจขุดค้นศึกษาเกี่ยวกับหลุมฝังศพบริเวณทุ่งไหหินมาแล้วหลายครั้ง สำหรับการเก็บรักษากระดูกของคนตายนั้น ทำแบบเดียวกัน คือนำกระดูกคนตายใส่หม้อ ฝังไว้ในพื้นดิน รอบๆเสาหินหรือไหหินนั้น แล้วนำเครื่องใช้สอยต่างๆฝังไว้ด้วย ประเพณีดังกล่าวยังแพร่ขยายลามไปสู่เขตที่ราบสูงโคราช แต่ที่เขตที่ราบสูงโคราชนั้นได้พัฒนาไปสู่อีกรูปแบบหนึ่ง ที่คล้ายคลึงกันนี้ แต่ได้เปลี่ยนแปลงจากการสร้างไหหิน ไปสู่การสร้างไหดินเผา ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละท้องถิ่น โดยชุมชนในเขตที่ราบสูงโคราช มีความเจริญก้าวหน้าเร็วกว่าชุมชนในเขตภูดอย ดังเห็นได้จากการสร้างไหดินเผา การสร้างเครื่องใช้สอยต่างๆ ชุมชนในเขตพื้นที่ราบ มีความสามารถทำได้ดีกว่า และทำได้ก่อนชุมชนในเขตภูดอยหลายร้อยปี เหล่าป่าโก คือชื่อป่าเหล่าหรือป่าละเมาะแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งขวาของสายน้ำงึม อันเป็นคุ้งน้ำ ตั้งอยู่ในเขตเมืองปากงึม นครหลวงเวียงจันทร์ เหล่าป่าโกเป็นเนินดินสูงที่สายน้ำงึมไม่สามารถท่วมถึง เว้นแต่ในบางปีที่มีระดับน้ำสูงผิดปกติ ดังนั้น ชุมชนลาวโบราณในเขตดังกล่าว จึงเลือกให้เป็นป่าช้าฝังศพหรือกระดูกคนตาย กาลเวลาผ่านมาพันกว่าปี สถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นป่ารกเรื้อ ชาวบ้านใกล้เคียงจึงมาถางป่าทำไร่ ทำได้สองสามปีก็ทิ้งให้เป็นป่าเหล่าอีก เป็นเวลาห้าหกปี จึงหมุนเวียนมาถางเป็นไร่ขึ้นใหม่ และทำดังนี้เป็นรอบหมุนเวียนมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ชาวบ้านใกล้เคียงพากันเรียกเหล่าป่าโก บางพวกก็เรียกว่าเวินหนองขอน เพราะว่าน้ำงึมบริเวณนั้น โค้งเป็นวุ้งเวิ้งเวิน ที่สายน้ำไหลวนอยู่ใกล้ปากห้วยหนองขอน ในต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบ กลุ่มบริษัทบูรพาได้สัมปทานสร้างเป็นแหล่งที่พักและท่องเที่ยว รีสอร์ท เพราะว่าสถานที่ดังกล่าวมีทิวทัศน์งดงามมาก และมีบรรยากาศเหมาะสมแก่การพักผ่อนและการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ภายหลังได้มีการบุกเบิกถางป่า สร้างเป็นอนามัยสถาน ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ หรือแหล่งที่พักและท่องเที่ยว แล้วพบวัตถุหลายอย่าง ซึ่งบ่งชี้ว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นป่าช้าเก่า ที่มีชั้นดินทับถมกันหลายชั้น อาจเป็นป่าช้าเก่าที่มีอายุยาวนานหลายพันปี จากนั้นจึงมีการสำรวจเพื่อขุดค้นประกอบการศึกษาค้นคว้าทางด้านโบราณคดี สิ่งที่พบในหลุมฝังศพที่ขุดค้นนั้น มีวัตถุโบราณหลายอย่าง อาทิ ขวานหิน หอกเหล็ก ลูกล้อหินสำหรับปั่นเส้นฝ้าย และทำลวดลายผ้า ลูกตุ้มแก้ว ลูกปัด สำหรับร้อยเป็นสร้อยคอ กาจ้ำ สำหรับทำลวดลายหม้อดินเผา นอกจากนี้ยังมีเครื่องใช้ที่ทำด้วยทองสำริดหลายอย่าง เช่น กำไลข้อมือ ตุ้มหู กระดิ่งขนาดเล็ก จากการศึกษาค้นคว้าตรวจสอบชั้นดินและวัตถุที่ค้นพบในหลุมฝังศพ เห็นว่ามีอายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี และมีลักษณะคล้ายคลึงกับเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องใช้ต่างๆ ซึ่งพบในหลุมฝังศพที่บ้านเชียง อุดรธานี บ้านนาดี ขอนแก่น และที่เนินอู่ลก ในเขตยอดแม่น้ำมูล ซึ่งมีอายุร่วมสมัยเดียวกัน ประมาณคริสตศตวรรษที่ สามถึงสี่ แต่ที่หลุมฝังศพบ้านเชียงและบ้านนาดีนั้น มีวัตถุฝังอยู่ลึกลงไปอีก ซึ่งมีอายุเก่าแก่ถึง ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ปี จากหลักฐานที่สำรวจขุดค้นหลุมฝังศพคนโบราณที่เหล่าป่าโก สปป.ลาว เห็นว่าที่นี่เป็นวัฒนธรรมของชุมชน ที่มีอารยธรรมเดียวกันกับชุมชนบ้านเชียง บ้านนาดี และเนินอู่ลก ในภาคอีสานของประเทศไทย